ใจของเด็กเหมือนผ้าขาวๆ จะวาดจะเขียนอะไรลงไปนะมันติดง่าย จะปลูกฝังความรู้ความดีอะไรลงไปมันปลูกง่าย เออ หลายคนก็มาบ่นว่า มีลูกก็ไม่ค่อยได้อย่างใจ แล้วปู่ย่าตาทวด ที่เขาได้ลูกอย่างใจ เขาทำยังไง ก็เมื่อลูกสาวเขาตั้งครรภ์ พอเห็นแม่ที่อุ้มท้องอยู่นี่ โกรธมั่งอะไรมั่งอะ ปู่ย่าตาทวดเอาเลย ลูก รักษาอารมณ์ให้ดี ไปสวดมนต์ซะมั่งไป ไปตักบาตรไปทำบุญซะมั่งไป เอ็งโกรธง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ เอ็งคลอดลูกออกมาแล้ว เอ็งจะได้ลูกเจ้าโทสะ เอ็งลูกขี้โกรธ อย่างกับเอ็งตอนเนี้ย ถ้าเอ็งอยากได้ลูกน่ารักยังไงแล้วก็ เอ็งก็ทำตัวให้น่ารัก อย่างนั้นน่ะ กับแม่ของเอ็ง กับลุงป้าน้าอารอบบ้านนี่ให้หมด ให้มันเป็นนิสัยซะนะ แล้วเมื่อลูกเอ็งเกิดขึ้นมาละ มันจะเอาแบบเอ็ง แล้วเอ็งจะได้ลูกน่ารัก